สวัสดีสวัสดีครับผมได้เวลากินข้าวกินน้ำคือเก่าครับเชฟบัติพาแซ่บมื้อนี้ก็ นี่ครับอาหารมื้อนี้ก็ อาหารบ้านๆครับอ่อมหอย อืม ต้อยก้นบ่นั่น อืมครับ หอย แล้วก็มี อาหารทะเลก็มีครับปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มปลาทูขาวปลาทูหอม อืมแซ่บตัวละ มี ต้มครับ ต้มข้างใน แซ่บๆเลยครับ อืม หมกหอย หัว หัวกับบ่อนมันได้หัวหน่อย อืม จำอยู่ หอยเดือนไง ไปหามากอะมาเอาไว้นี่ครับ มาเอาไว้อัน จักมือสองขึ้น มันขี่มันให้มันคายขี่ออก อืม สุดยอด สุดยอดมากๆ ดูดก้นจุดๆกันอยากให้มันออกดีดูทั้งก้นเลยครับดูทั้งก้นก่อนดูทั้งก้นมาปุ๊บหน่อยเขาจะมาดูทั้งหน้า น่ะเห็นป่ะ สุดยอดเลยครับ เขาจะทำ หัวน้ำ หัวน้ำจำเลยครับนี่ จำ อืมจำน้ำ จำน้ำหอย แล้วก็ดูด อืม จำ กับปลาทูหอม หากินยากกันเลย บ้านเฮา ตะกี้นะเว้ยปลาทู เราจะได้กินปลาทู หอมมันสิมาตลาดเนาะ อืมปลาโขงอืม เด็กการ การดูหอย จำเลย อืมพวกนี้ดูดปั๊บออกเลยครับ อืม จีดจีดหน่วยไงปัดหน่วยไง กันกันปูมีแห้งดูดก็ ใส่ไม้นะครับนี่ เตรียมไม้จิ้มฟันมานำขันดูดบ่ออกหน่วยได้อันเดี๋ยวดูดบ่ออกเขา ใส่ไม้จิ้มฟัน แก้วนะครับเนาะ ด้วยอะไรครับ นั่งกินอยู่ผู้เดียวนี่มดมือมดเลยเลย พวกหอยเนาะหอยจูบ ก็มีคนปลูกอันเลี้ยงเลี้ยงหอยจูบขาย ส่วนมากเขาเจ้าเลี้ยงต้มหอยเชอรี่หอยปังหอย นั่นเนาะ เลี้ยงหอยจูบมากัน มันหาน้ำทงน้ำทาน้ำคลองน้ำได้นะครับเนาะ แซ่บๆครับ อืม เอานี่ฝากขึ้นมีนะครับผมสวัสดีครับ